สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิดไพ่รักษาใจค่ะ รักษาใจกันด้วยการเปิดไพ่รักษาใจค่ะ การงานจะดีขึ้นไหมคะ โอเค
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
การงานของน้องแบมจะทำอย่างไรให้ดีขึ้น ทำแบบนี้ ตอนเนี้ยมันเหมือนคนที่มองไม่เห็นทางออกอะว่าแบบมันทำแล้วมันไม่มีความสุขในการทำงานเลย มันไม่มีความสุขในการทำงาน แล้วก็เราทำอะไรไปอะมันก็แบบ มันไม่โอเคอะ ฉะนั้นสิ่งนี้นะ สิ่งที่น้องแบมจะทำให้มันดีขึ้นได้คือ น้องแบมต้องมีใจที่เชื่อมั่นในตัวเอง อะไรไม่ดีไม่ต้องทำ อะไรที่มันดีกับตัวเราทำ อะไรไม่ดีไม่ต้องทำ โอเคปะ โอเคไหมน้องแบม อยากให้น้องแบมนะ โฟกัสที่การทำงาน โฟกัสที่ผลงาน ไม่ต้องไปสนรอบข้างเลย ไม่ต้องไปสนใจรอบข้าง โฟกัสที่ผลงานของเรา ทำไปเถอะ ความดีมันไม่หายไปไหนหรอก แต่ประเด็นคือค่าของคนอยู่ที่คนของใคร ฉะนั้นเมื่อถึงเวลาเลิกงานก็โยนมันทิ้งไป กลับไปบ้านไปพักผ่อนสมองทำอะไรให้เรามีความสุข โอเคไหม อย่าเอาตัวเองไปผูกกับงานทั้งหมด มันไม่ได้ทำให้เรานั้นดี ค่าของคนอยู่ที่ผลของอยู่ที่ผลของใคร วันนี้เรายังมีประโยชน์ มันก็จะทำให้เรานั้นได้เงินเดือน แต่เมื่อไหร่ที่เราหมดประโยชน์ มันก็ไม่มีใครเห็นคุณค่าของเรา การที่เราไปทำงาน เราไปพัฒนาตัวเอง
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ